สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แคคตัส KhunPha นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ การ แนะนำวิธีการนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเก็บ นะครับ เมล็ดมะพร้าวทะเลทราย ผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ คลิปก่อนก็จะเป็นการใช้ถุงซิปนะครับ ถุงซิป เหน็บเก็บไว้นะครับ ไม่ให้เมล็ดเขาดีด แต่ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่ง ที่เราสามารถเก็บได้ทันทีแล้วก็ นำไปเพาะได้ทันทีนะครับ เมล็ดมะพร้าวทะเลทรายนะครับ วิธีการเพาะ แนะนำให้เพาะแบบเปิดนะครับ อย่าเพาะแบบปิด ครับ เพราะว่า เขาช่วงที่เขาเพาะเมล็ดเนี่ย ลดให้น้ำเยอะได้นะครับเขาจะขึ้นไวขึ้น นะเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมเพาะไว้นะครับ อันนี้คือผมเก็บเมล็ดมาโรยโรยไว้นะครับ ก็จะเห็น ว่ามันก็ขึ้นนะครับ ขึ้นปกติ นะกระบะเพาะ อันนี้จะเป็นเพาะเมล็ดแบบเปิด เพาะ หน่อชำหน่อแบบเปิดหมดแล้วนะครับ กระบะนี้ อ่ะมาดูของเราต่อครับ ขอโทษนะฮะสายไปสายมา อ่าทีนี้เรามาดูว่า เราจะสังเกตได้อย่างไรในเมื่อ เมล็ดเราพร้อมเก็บแล้วนะครับ ขอให้ดูต้นสูงนี้ก่อนนะครับ มะพร้าวทะเลทรายนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับสองแบบก็มีใบ กลมกับใบเรียวนะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวใบเรียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวใบเรียว อันนี้ก็คือ เมล็ดที่เขาดีดออกแล้ว ตัวนี้ เนี่ยครับเมล็ดเขาดีดออกหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแต่ ตัวฝักเมล็ดมันนะครับ วิธีการเก็บนะครับก็จะเห็นว่ามีเมล็ดอยู่นี้ ใช้ไม้ก็ได้ครับใช้แหนบใช้ฟอสเซปก็ได้แคะออกมาเห็นไหมครับ จะเห็นเมล็ดออกมาอันนี้ เราก็สามารถนำไปเพาะได้ทันที หล่นไปไหนแล้ว บางทีก็ดีดไปไกลนะครับดีดไปกระถางนู้นกระถางนี้ นี่คือดีดออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นมะพร้าวใบ ทีนี้อีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกมะพร้าวใบกลมนะคือตอนนี้ครับนี่มะพร้าวใบกลม ทีนี้มาดูวิธีการเก็บเมล็ดวิธีการเก็บนะครับเราก็อันนี้อย่างอันนี้เก็บได้แล้ว สังเกตดูนะครับ วิธีการสังเกตว่า เราจะเก็บเมล็ดได้จะเห็นว่ามีเมล็ดเนี่ย นูนออกมาเด้งออกมาจาก ตัว ฝักของมันนะครับ เนี่ย วิธีเก็บก็เด็ดออกมาเลยครับ เด็ดออก มาเลยอย่างนี้ เราก็มาแคะออก เอาอะไรใส่ดีนอ แคะออกเลยครับ แคะให้หล่นมือนะ คือบางทีถ้าเราไม่ได้เก็บเนี่ยเขาก็ดีดออกนะครับแต่ของผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเขาดีดก็อยู่ในกระถาง บ้างอาจจะดีดไปตกที่อื่นบ้างนะครับ เก็บ ปกติผมก็แคะใส่กระบะแกะใส่กระบะทันที หมดแล้ว หล่น ไม่เป็นไรครับ นะครับก็ จะได้ เมล็ดมาประมาณนี้ ก็เอาไปโรยแล้วฮะโรยโอ้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นของเขาเอง นะ มาดูอีกทีนะครับอ่านี่เป็น ระยะสั้นๆ อ่า เขาก็จะมียางเลยนะครับยางเขาบางทีก็ถ้าบางคนแพ้ก็จะคันนิดนึง อ่า อันนี้ก็จะมีทั้งฝักที่ดีดออกแล้ว แล้วก็มี เมล็ดที่ยังไม่ดีดนะครับ นี่เมล็ดที่ยังไม่ดีดเห็นไหมฮะ อ่า อันนี้จะเป็นมะพร้าวใบเรียวนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องไว้นะครับนะ ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็จะมา อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการทำแคคตัสกระบองเพชรต่างๆ หรือใครอยากให้ผม ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องของแคคตัสก็ แนะนำไว้ได้ข้างล่างนะครับ มีเวลามีโอกาสก็จะ มาทำให้ดู เดี๋ยวก็ค่อยๆหมุนดู เคลียร์เคลียร์ดูนะครับ อันนี้คือเขาดีดไปหมดแล้ว อันเนี้ยที่เป็นนูนๆเขียวๆเงี้ยคือเขาดีดหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออันที่ยังไม่ดีดออก อ่า ก็จะประมาณนี้ ใช้เวลาในการงอกไม่นานนะครับ เจ็ดวันก็ได้ต้นมาแล้วนะครับ มะพร้าวทะเลทราย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มะพร้าวทะเลทราย นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมนะครับ ที่สวนก็สามารถมาได้นะครับ ก็บอกก่อนว่าที่สวนเนี่ยไม่ได้มีไม้เยอะนะครับ ไม้ไม่ได้เยอะไม้ก็ยังไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ แวะเข้ามาพูดมาคุยมาเล่นได้นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา ถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามามีของดีให้นะครับ ถ้าแวะเข้ามา อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับการ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ เรื่องของการทำกระบองเพชรหรือแคคตัสไม้อวบน้ำ ต่างๆ งั้นวันนี้ ฝากกันแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ